Vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā.
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคย เช่นเคย คิดถึง คิดถึงครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคย และต้องขอขอบคุณครับ คนดังใจดีอาจารย์ประดับ แห่งแม่กลองนะครับ ขอบพระคุณมากๆ อาจารย์ประดับใจดีมากครับ ง่ายๆ เลยครับ ข้อมูลเรื่องพระ เหรียญคณาจารย์ต่างๆ โดยเฉพาะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ภาพที่เห็นนี้ โอ้โห ขนลุกทีเดียว ชื่นใจครับ ได้มาบูชาครับ พระกริ่งหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ รุ่น 1 ปี 2512 แหม ทองเหลืองเก่างดงามทีเดียวครับ องค์นี้ องค์นี้ บารมี พุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธิ์ ตั้งนะโมสามจบบูชา เป็นสิริเป็นมงคล ตามที่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาต่างรู้ว่าเป็นที่หนึ่ง มีประสบการณ์มาตลอดกับพระกริ่ง หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา องค์ไหนนะครับคุณบิ๊กแอ๊ด องค์นี้ องค์นี้ พิมพ์นี้ แบบนี้ สุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ ที่บอกว่าแคล้วคลาด ปลอดภัย โชคดี ตั้งจิตอธิษฐาน ธุรกิจการงานก็สำเร็จ อุ่นใจ มีองค์เดียว เดินทางได้ทั่วปลอดภัย ทั่วประเทศปลอดภัย องค์เดียวทั่วไทยว่างั้นเถอะนะครับ แหม งดงาม นำมาให้ชมกันทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง แหม ปลื้มปิติใจ ประสบการณ์มากมาย เป็นที่กล่าวขวัญมาในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ สุดยอดกับพระกริ่งหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีแล้วโชคดี บูชาไว้โชคดี บูชาที่ไหนๆ ก็เป็นสิริมงคลตลอด
พุทธเตเชนะธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะอินทเทเชนะขันติโยปฏิยาตีปฏิ พามโนอัฏฐปัญญมโหรตัง
เรียกว่า ไม่ธรรมดาพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ใครได้มีบูชาติดรถติดตัวติดบ้าน สำนักงานรับรองเป็นสิริเป็นมงคล โชคดีตั้งนะโมสามจบบูชา แคล้วคลาดปลอดภัย ความเจริญสมความปรารถนาสมความปรารถนา นะครับขอบพระคุณมากๆอาจารย์ประดับใจดีมากครับ อาจารย์ประดับมีพระเยอะมากและมอบให้บิ๊กแอดมาเป็นจำนวน หลายองค์หลายองค์สุดยอดทุกองค์ และองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในที่อาจารย์ประดับมอบให้ครับ ครับท่านสมาชิกเพื่อนๆนะครับอยากได้อยากมีพระหรืออยากทราบข้อมูล ก็นี่ผมให้เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ประดับเรียบร้อยหรือจะไปหาท่านก็ได้นะครับที่วัดช่องลม แม่กองสมุทรสงครามเจอแน่พบแน่ได้ พระได้ข้อมูลเป็นสิริมงคล อย่างปิติอย่างประทับใจแน่นอนครับ ฝากไว้นะครับ ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จและมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆ กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ใช้ต้องรบกวนใช้วิจารณญาณอย่าง เรียกว่าส่วนบุคคลจริงๆครับ สรุปว่า เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียว นะครับท่านใด มีประสบการณ์ก็ ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เรามีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับ ตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ